สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN Channel ที่จะมาคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่จะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นซีรีส์ของทาง Disney Plus Hotstar Original นั่นเองนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า Vigilante นั่นเองนะครับ
그 구멍을 메우겠다. 이런 게 정의다.
ก็สำหรับซีรีส์เรื่อง Vigilante นะครับก็จะเป็นเรื่องราวนะครับของคิมจียงที่รับบทโดยนัมจูฮยอกนักศึกษามหาวิทยาลัยตำรวจหนุ่ม ที่สูญเสียแม่ของเขาไปด้วยฝีมือของคนร้าย แต่ตัวคนร้ายกลับถูกลงโทษสถานเบาทำให้เขาจึงตัดสินใจในการมาเป็นศาลเตี้ยคอยลงโทษเหล่าอาชญากร เพราะในเมื่อกฎหมายมีช่องโหว่เขานี่แหละจะเป็นคนที่อุดช่องโหว่นี้เอง เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Vigilante นั่นเองนะครับและแล้วนะครับก็มาถึงคิวซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะครับกับ Vigilante นะฮะกับพล็อตเกี่ยวกับศาลเตี้ยเป็น dark hero ที่โอ้ผมไม่พลาดแน่นอนนะฮะและที่สำคัญได้คุณนัมจูฮยอกมาเล่นด้วยนะฮะหนึ่งในพระเอกคนโปรดของผมนั่นเองนะครับซึ่งผลงานล่าสุดของเขานะครับก็คือเรื่อง ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับแต่ต้องบอกเลยนะครับว่านักแสดงหลักอีกสามท่านที่เหลือนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันคือตอนแรกเห็นคือตกใจเหมือนกันว่าโอ้เดี๋ยวนะซีรีส์ Vigilante นี่ถึงกับต้องคัดนักแสดงเบอร์นี้กันมาเลยเหรอครับเนี่ยโอ้โหถือว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับซึ่งขอมาแนะนำนักแสดงอีกสักสามท่านนะครับก่อนไปพูดถึงในเรื่องแล้วก็รีวิวกันนะครับก็คนแรกเลยนะครับนั่นก็คือคุณยูจีแทนะครับที่จะมารับบทโจฮอนนะฮะซึ่งผลงานล่าสุดของเขานะครับก็คืออ่า Money Heist Korea นั่นเองนะครับ Professor หรือว่าศาสตราจารย์อ่าซึ่งในรอบนี้เขาจะมาเป็นโอ้โหเป็นคนลุงตำรวจจอมพลังที่บอกเลยว่าโหดสุดๆนะฮะคือไม่ว่าจะเป็นคนร้ายหรือพระเอกคือถ้าเจอเขาคือกระเด็นจริงๆนะฮะและคนต่อมานะครับนั่นก็คือคุณคิมโซจินนะครับที่จะมารับบทตัวชเวมิริออนั่นเองนะครับซึ่งผลงานล่าสุดของเธอนะครับก็คือซีรีส์เรื่อง Through the Darkness นะครับในรอบนี้เธอก็จะเป็นนักข่าวสาวนะครับที่เป็นคนที่จับตาดูการเคลื่อนไหวของ Vigilante อยู่เสมอนั่นเองนะครับและคนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือคุณอีจุนฮยอกนั่นเองนะครับในบทของโจคังอกนะครับซึ่งผลล่าสุดของเขานะครับก็คือเรื่อง Our Beloved Summer นั่นเองนะครับซึ่งในรอบนี้เขาก็จะมาเป็นหนึ่งในแฟนคลับนะครับของ Vigilante และเป็นคนที่พยายามที่จะสนับสนุนเขานั่นเองนะครับและนี่ก็คือสี่ตัวละครหลักของเรานะครับที่จะมีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้นะครับมาพูดถึงในเรื่องกันดีกว่านะครับก็สำหรับ Vigilante นะครับก็จะเป็นซีรีส์ที่รีเมคมาจากเว็บตูนต้นฉบับนะครับโดยคอนเซปต์ของเรื่องเนี่ยมันจะมีการตั้งคำถามเหมือนหลายๆเรื่องเลยก็คือว่า กฎหมายอ่ะมีไว้สำหรับใครกันแน่และกฎหมายยังคงยุติธรรมอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าในเรื่องก็จะเห็นเลยครับว่า คนร้ายที่เป็นฆาตกรทำคดีข่มขืนปล้นลักทรัพย์หรือคดีรุนแรงต่างๆ พบว่า กฎหมายไม่สามารถลงโทษพวกเขาได้อย่างสาสมครับลงโทษเสร็จติดคุกไม่ถึงปีบ้างโดนยัดเงินออกมาบ้างถูกคุมความประพฤติมั่งแต่ทั้งๆที่เหยื่อคือแบบสูญเสียคนรักสูญเสียครอบครัวหรือแม้แต่สูญเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่ากฎหมายดันไปยุติธรรมกับฝั่งคนกระทำผิดมากกว่าเหยื่อซะงั้นนะฮะซึ่งทำให้แบบโหนึกถึง Taxi Driver ขึ้นมาทันทีฮะโอ้เพราะฉะนั้นแน่นอนฮะเมื่อกฎหมายมีช่องโหว่ครับมันเลยต้องมีคนมาอุดช่องโหว่เหล่านี้นะครับและนั่นคือหน้าที่ของคิมจียงนะครับที่รับบทโดยคุณนัมจูฮยอกนั่นเองนะฮะซึ่งเขาเองก็เรียกว่าเริ่มต้นเป็นเด็กหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งที่สูญเสียคุณแม่ไปจากฝีมือคนร้ายคนหนึ่งแต่ไอ้คนร้ายคนนี้กลับถูกปล่อยตัว ด้วยระยะเวลาอันสั้นนะครับเนื่องจากเอ่อเรียกว่าสารภาพด้วยแล้วก็ยอมรับความผิดแล้วก็มีความวิกลจริตด้วยอะไรแบบนี้อ้างเยอะ และสุดท้ายที่สำคัญก็คือนอกจากที่ไม่สามารถลงโทษคนร้ายคนนี้ได้อย่างสาสมแล้วคนร้ายคนนี้ยังคงก่อคดีแบบเดิมยังคงใช้กำลังยังคงทำร้ายผู้บริสุทธิ์อยู่เหมือนเดิมโดยที่ตำรวจทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับทำให้ตัวพระเอกของเราเนี่ยผู้ที่เริ่มไม่ค่อยศรัทธาในตัวความยุติธรรมแล้วนะครับจึงมุ่งหมายเลยตั้งมั่นเลยว่าตัวเองจะต้องมาจัดการกับคนเหล่านี้ให้ได้นะครับแต่ว่าทางที่เขาเลือกก็คือเขาก็ได้มาเรียนในมหาวิทยาลัยตำรวจนะครับในฐานะนักศึกษาเนาะแล้วก็ในขณะที่เขาก็เป็นนักศึกษาคนหนึ่งที่เรียกว่าคนที่ดูร่าเริงเป็นคนที่เข้ากับเพื่อนได้ดีเป็นคนที่ตั้งใจเรียนเป็นที่รักของอาจารย์เป็นคนที่ดูดีมากๆในสายตาของเพื่อนๆและอาจารย์นะครับแต่ว่าในอีกโลกหนึ่งของเขาในอีกมุมหนึ่งของเขาก็คือเขาจะกลายมาเป็น Vigilante นะครับหรือว่าเป็นศาลเตี้ยนะครับโดยที่เขาก็จะไปลงมือกับเหล่าอาชญากรที่กฎหมายไม่สามารถจัดการได้นะครับก็เรียกว่าก็คือพอรู้ตัวว่าอยู่ไหนทำอะไรอยู่ก็ไปกระทืบมันเลยนะครับและพยายามจะให้พวกเขาเหล่านี้สำนึกผิดจริงๆให้ได้นะครับแต่ทีนี้ ด้วยความที่พอมันเริ่มมีข่าวของพระเอกที่เริ่มไปลงมือกับเหล่าคนร้ายปุ๊บมันก็เข้าไปถึงหูสื่อคนนึงนะครับนั่นก็คือตัวชเวมีเรียนั่นเองนะครับที่รับบทโดยคุณคิมโซจินทีนี้แหละครับบันเทิงนะครับเพราะว่าเธอก็เรียกว่าเป็นนักข่าวที่หูตาไวอยู่แล้วมองว่านี่แหละสกู๊ปเด็ด ก็คือสกู๊ปที่เธอจะเอามาเล่นข่าวเพื่อที่จะสร้างเรตติ้งให้กับ ช่องของเธออะไรประมาณนี้นะครับและที่สำคัญเธอเนี่ยแหละครับเป็นคนตั้งชื่อเขาว่า Vigilante หรือว่าที่แปลเป็นไทยก็คือศาลเตี้ยนั่นเองนะครับและคอยที่จะตามติดชีวิตของศาลเตี้ยคนนี้นะครับรวมถึงเริ่มชี้เป้าคนร้ายให้พระเอกด้วยนะครับซึ่งทีนี้พอสื่อมาเล่นประเด็นนี้ปุ๊บเนี่ยมันเลยกลายเป็นความบานปลายที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยนะครับเพราะว่ามันเกิดการตั้งคำถามว่าถ้าอย่างเงี้ยตำรวจมีไว้ทำไม กฎหมายมีไว้ทำไมในเมื่อสุดท้ายกฎหมายก็ไม่สามารถจะเอ่อมาจัดการคนร้ายได้อยู่แล้วถ้าอย่างนั้นไปเชียร์ Vigilante ไม่ดีกว่าหรอ Vigilante ก็เลยเหมือนกับมาสร้างกระแสใหม่ๆครับทำให้เริ่มเรียกว่ามีความสั่นคลอนกับระบบความยุติธรรมของเกาหลีนะฮะแน่นอนเขาก็เลยส่ง ตำรวจมาจัดการนะฮะและที่สำคัญก็คือตั้งหน่วยเฉพาะกิจมาจัดการพระเอกโดยเฉพาะเลยนะครับโดยที่จะนำโดยตัวโจฮอนนะครับที่รับบทโดยคุณยูจีแทนั่นเองนะฮะซึ่งเขานะครับก็เป็นสายสืบจากหน่วยสืบสวนภูมิภาคนะครับที่บอกเลยว่าโคตรน่ากลัวนะครับเพราะว่าด้วยรูปร่างที่ ใหญ่โตของเขารวมถึงฝีมือของเขาและความเดือดของเขานะครับที่มีสไตล์การสืบสวนที่ไม่เหมือนใครจริงๆนะครับเป็นตำรวจสาย dark ๆที่ทำทุกอย่างเพื่อจับตัวไอ้ Vigilante คนนี้นะฮะทำให้พระเอกเนี่ยตอนนี้ถูกจับตาโดยสื่อถูกตำรวจไล่ล่านะครับแต่ที่สำคัญไม่จบแค่นี้เพราะว่าเขามีแฟนคลับด้วยนะครับไอ้แฟนคลับที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นแบบแทบจะเป็นติ่งเขาเลยนะครับและเป็นผู้มีอำนาจที่ต้องการจะสนับสนุนเขาด้วยนะครับนั่นก็คือตัวโจคังโอ๊กนะครับที่รับบทโดยคุณอีจุนฮยอกนั่นเองนะครับซึ่งเขานะครับก็จะเป็นรองประธานของ ดี เค Group นะครับซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เลยนะครับและเป็นคนที่มีทั้งอำนาจและเงินทองนะฮะและที่สำคัญก็คือเขาตามติดพฤติกรรมของ Vigilante คนนี้อยู่และต้องการจะมาเรียกว่ามาร่วมมือกับเขานะครับเพราะว่าตอนนี้ Vigilante ก็คือเล่นกับ ตัวผู้ร้ายหรือคนร้ายที่เป็นระดับแบบตัวเล็กๆเป็นแบบฆาตกรตัวเล็กๆเป็นโจรธรรมดาแต่ว่า ตัวแฟนคลับคนนี้เนี่ยเขาต้องการจะยกระดับ Vigilante ให้ไปจัดการกับคนที่มันใหญ่ขึ้นมีอำนาจมากขึ้นนะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยไปแก้ที่ต้นเหตุน่าจะดีกว่าที่ปลายเหตุครับมันจึงเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เริ่มต้นจากแค่ความตั้งใจในการที่จะอุดรอยรั่วของกฎหมายของพระเอกเนี่ยจนเนี้ยมันเริ่มบานปลายและสเกลใหญ่ขึ้นจนตอนเนี้ยเขากลายเป็นฮีโร่ของประชาชนและต้องมารับมือกับทั้งคนร้ายและมารับมือกับตำรวจที่ไล่ล่าเขาอยู่ด้วยนะครับและนี่ก็คือคอนเซปต์ของ Vigilante นั่นเองนะครับซึ่งหลังจากนะครับที่ตอนนี้ผมได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ไปหกตอนแล้วนะครับก็เพิ่งแอบมาเห็นว่าอ้าวเรื่องนี้มีแปดตอนนึงเหรอก็คือแบบจะดูจะจบอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวพฤหัสเนี่ยฮะซึ่งมันจะมาทีละสองตอนน่ะก็คือน่าจะเป็นรอบสุดท้ายที่ได้ดูแล้วนะครับแล้วก็แอบหวังลึกๆว่ามันจะมีซีซั่นสองนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า ในช่วงหกตอนแรกเนี่ยแล้วก็น่าจะกินไปถึงแปดตอนเนี่ยมันเป็นการเปิดตัวเป็นการ intro ตัวพระเอกซะมากกว่านะครับรู้สึกว่ามันยังเรียกว่ายังไม่สาแก่ใจแล้วกัน เพราะว่าเรื่องนี้เอาจริงถึงแม้ว่า Vigilante จะไม่ใช่ซีรีส์ที่แบบมีพล็อตที่มันใหม่มากหรือว่าแตกต่างจากเรื่องอื่นนะเพราะว่าเอาจริงๆมันคือ Taxi Driver นั่นแหละครับเพราะว่าคอนเซ็ปต์มันก็คือเมื่อกฎหมายครับไม่สามารถลงโทษคนชั่วได้อย่างสาสมอ่ะมันก็เลยต้องมีคนมาจัดการคนร้ายเหล่านี้ให้ได้อย่างสาสมนั่นเองนะครับซึ่งอย่างของ Taxi Driver ก็คือบิวตัวละครมาเอาสร้างคนชั่วมาบิวว่าคนที่ชั่วขนาดไหนปุ๊บแล้วก็ส่งทีมแท็กซี่ล้างแค้นของเราไปกระทืบมันใช่ไหมฮะ Vigilante นะครับก็มา way เดียวกันเลยนะครับก็คือบิวตัวละครให้ชั่วมากๆนะครับแล้วก็พระเอกก็คือลุยเดี่ยวไปกระทืบคนร้ายนะครับแต่ว่าที่มันแตกต่างจาก Taxi Driver ก็คือว่าเหมือนพระเอกมันเพิ่งเริ่มต้นครับและด้วยทรัพยากรของนักศึกษาหนุ่มคนนึงครับมันก็เลยแบบไม่ได้ทำอะไรที่มันหวือหวามากเขาก็คือก็ต้อง search หาข้อมูลคนร้ายจากอินเทอร์เน็ตมั่งดูข่าวมั่งว่าอ๋อคนนี้มันทำคดีประมาณนี้มาเสร็จแล้วก็นั่งรถเมล์ไปกระทืบคนร้ายครับน่ารักมากนั่งรถเมล์ไปกระทืบคนร้ายอ่ะคือแบบโอ้โห นับถือในความตั้งใจของพระเอกมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่ามันคือพล็อตเดียวกับ Taxi Driver เลยแต่ว่ามันมีความเอ่อเรียกว่า real ขึ้นดูแบบ อ่าเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นกว่าหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าจุดที่โดดเด่นจริงๆของ Vigilante ก็คือความเดือดครับ คือโอเคฮะในในส่วนของ Taxi Driver เนี่ยมันจะเรียกว่ามันจะมีความแอคชั่นมีความบู๊ที่มันดูแล้วสนุกอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่า Vigilante มันจะแบบมันมันจะมีความที่แบบว่าความแค้นความรุนแรงอยู่ในนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเห็นพระเอกไปต่อสู้กับคนร้ายอ่ะ คือเขากะเอาตายนะครับคือพระเอกคือกะเอาตายเอาให้แบบสาหัสที่สุดเพราะว่าเขามีปมเขามีความแค้นเกี่ยวกับคนร้ายที่ไม่สามารถถูกกฎหมายลงโทษได้จากการที่คนร้ายคนนั้นไปฆ่าแม่เขามาก่อนเนี่ยก็คือรู้สึกได้เลยว่า พระเอกมันมีความแค้นแล้วฉากวิธีการถ่ายทำและก็การเล่าเรื่องของเขาคือแบบจะทำให้เรารู้เลยว่าพระเอกมันมีความจิตจิตนิดนึงเหมือนกันนะครับและเวลาเขาลงโทษคนร้ายคือเห็นเลยว่าสายตาเขาคือฆาตกรชัดๆนะครับทำให้ฉากต่อสู้ของเรื่องนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของพระเอกเองฝั่งตำรวจอ่ะฝั่งตำรวจมีแอคชั่นด้วยนะครับรวมถึงแฟนคลับของพระเอกคือทำฉากแอคชั่นออกมาได้เดือดสุดๆมากเลยอาจจะไม่ได้มีลายต่อสู้ที่สวยงามไม่ได้มีทักษะการต่อสู้ที่มันดูดีมากขนาดนั้นแต่โหเวลากำปั้นไปกระทบกับหน้าของคนร้ายคือ <laughs> เสียงคือ surround มากครับแต่ทีนี้ <laughs> ด้วยความที่มันเดือดมากๆเนี่ยแหละครับมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออพระเอกของเราเนี่ยมันจะเรียกว่าคงความยุติธรรมได้ถึงขนาดไหนเหมือนกันนะครับนี่แหละครับมันคือจุดสำคัญของเรื่องเลยเพราะว่าพระเอกก็คืออยู่ในช่วงแบบหัวเลี้ยวหัวต่อเหมือนกันระหว่างที่เขาอ่ะจะเป็นผู้รักษาความยุติธรรมที่ทำทุกอย่างเพื่อต้องการจัดการคนร้ายนะครับและเขาก็ไม่ได้สนุกกับมันนะครับหรือว่าเขาจะกลายเป็นคนที่เริ่มสนุกกับการทำร้ายคนหรือแม้แต่สนุกกับการฆ่าคนนี่แหละครับคือจุดสำคัญของเรื่องทีนี้สิ่งที่โดดเด่นของ Vigilante อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสเกลเรื่องอ่ะมันขยายได้น่าสนใจมากนะเพราะว่าจากคำถามเล็กๆของพระเอกครับว่าเออถ้าเมื่อกฎหมายมันมีช่องโหว่ครับแล้วเขาแค่ต้องการจะมาอุดช่องโหว่จุดเนี้ยแต่ทีนี้พอสื่อเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วสื่อเริ่มบิ้วความเป็นฮีโร่ของเขาตั้งชื่อให้เขาจนประชาชนเริ่ม ตั้งคำถามกับ ระบบกฎหมายของเกาหลีณตอนนั้นเลยว่าอ้าวสุดท้ายแล้วเนี่ยกฎหมายมันช่วยใครกันแน่กฎหมายมีความยุติธรรมจริงหรือเปล่าทำไมตำรวจถึงไร้ความสามารถขนาดนั้นทำไมไม่สามารถลงโทษกับคนร้ายที่เห็นอยู่ตามตาอยู่แล้วว่าเนี่ยมันก่อคดีอยู่นะครับและถ้างั้นเรามาเชียร์ Vigilante ไม่ดีกว่าหรอจึงเป็นแบบเอาละมันเลยสร้างอีกโลกหนึ่งขึ้นมาครับที่กฎหมายมันเริ่มสั่นคลอนและการมีอยู่ของพระเอกไม่ใช่ตัวตนที่เป็นฮีโร่มาจัดการคนร้ายเพียงอย่างเดียวแล้วแต่ว่าเป็นตัวตนที่เหมือนเป็นกบฏเหมือนเป็นคนที่จะมาล้มล้างระบบตุลาการหรือกฎหมายด้วยทำให้ตำรวจครับก็เลยต้องโหขน all-star team มาจัดการพระเอกเลยนะครับและบอกเลยทีมตำรวจนี่ก็ถือว่า พยายามที่จะไล่ตอนพระเอกให้จนมุมให้ได้อยู่นะครับแต่ว่าตัวพระเอกเองก็เรียกว่ามีคนคอยช่วยอยู่ด้วยและที่สำคัญก็มีแฟนคลับคนนึงนะฮะที่คอยกลบร่องรอยให้เขาคอยช่วยเหลือเขาห่างๆด้วยทำให้ก็เลยบอกว่าตอนนี้มันเลยแบ่งฝั่งแบ่งฝ่ายชัดเจนเลยระหว่างฝั่งที่สนับสนุน Vigilante นะครับต้องการให้เขาไปจัดการเหล่าคนชั่วแล้วก็ไปอุดรอยรั่วของกฎหมายนะครับกับอีกฝั่งหนึ่งที่ต้องการที่จะจัดการเขานะครับเพื่อที่จะปกป้องระบบปัจจุบันที่ยังคงอยู่นะครับทำให้ก็เลยแบบว่า จริงๆเรื่องนี้มันคือการต่อสู้ระหว่างคนที่ยึดกับระบบเดิมกับคนที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนี้เลยนะสเกลมันใหญ่มากนะฮะซึ่งทีนี้ครับขอมาพูดถึงฝั่งนักแสดงมั่งนะครับซึ่งผม มีความประทับใจอยู่ สองสาม คนนะครับคนแรกคือนัมจูฮยอกก่อนเลยฮะคุณนัมจูฮยอกเนี่ยก็คือปกติเขาจะเล่นซีรีส์ประมาณแบบโอเคมันอาจจะมีแบบเศร้าๆบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็คือเขาจะแบบเล่น rom-com มั่งมีดราม่าบ้างนะครับแต่ว่า ในส่วนของแอคชั่นเนี่ยผมเพิ่งมาเห็นที่เขาเล่นแบบเป็นกิจลักษณะเลยนะครับแต่ว่าที่มันเหนือกว่านั้นก็คือมันเป็นแอคชั่นบวกดราม่าและที่สำคัญก็คือตัวพระเอกเนี่ยมันจะมีความเรียกว่าความสับสนในหัวอยู่ว่าจริงๆเขาเนี่ยเป็นผู้ที่ต้องการยึดมั่นในความยุติธรรมจริงๆหรือว่าเขาเป็นแค่ฆาตกรโรคจิตที่ต้องการหาที่ระบายซึ่ง ความย้อนแย้งเนี่ยครับทำให้คุณนัมจูฮยอกก็คือเวลาเขาแสดงสีหน้ามาคือแบบโอ้โหของดี คือเวลายิ้มก็ยิ้มนะครับแต่ว่าพอหันหน้ามาอีกมุมนึงก็แบบทำหน้าบึ้งเหมือนเดิมเหมือนเป็นพวกไซโคพาธด้วยนะครับแล้วก็เวลาเขาจัดการคนร้ายเสร็จหรือว่าเขาฆ่าคนร้ายเสร็จเนี่ยเขาก็จะเหมือนจะมานั่งพิจารณาตัวเองอยู่ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันถูกต้องหรือเปล่านะครับซึ่งคุณนัมจูฮยอกคือเล่นดีจัดอันนี้ผมไม่ติดเลยนะครับและคิวบูคือโคตรมันโคตรเดือดนะฮะ ทีนี้มาพูดถึงคุณยูจีแทมั่ง คือตอนแรกอ่ะผมก็แบบฮะคุณยูจีแทมาเป็นตำรวจมาจับพระเอกก็คงจะมาแบบสายแบบฉลาดนะเพราะผมหลังๆผมเห็นแกเล่นก็จะเป็นแบบแนวแบบฉลาดใช้การวางแผนปรากฏว่าโอ้โหรอบนี้มาตัวเริ่มเลยคือแบบเอ๊ะเดี๋ยวนะผมก็เลยแบบคุณยูจีแทเขาหุ่นประมาณนี้ตั้งแต่แรกหรือเปล่า <laughs> ไม่คุ้นไปนั่งดูเรื่องอื่นๆก็แบบเออก็เป็นคนที่ตัวสูงนะแต่แบบมันบึกขนาดนี้เลยเหรอก็เลยคิดว่าเขาน่าจะไปอัพหุ่นมานะครับแล้วเรื่องนี้คือมาเป็นแบบเป็นลุงตำรวจหุ่นหมีที่แบบโหดมากๆเป็นแบบจอมพลังเลยนะฮะยกรถได้ตัวคนเดียวนะครับเจอคนร้ายมาตบปักคนร้ายสลบเลยคือจอมพลังมากๆนะครับแล้วบอกเลยว่าคือตอนแรกผมก็นึกว่าเขาจะมาแบบบทนิ่งๆที่แบบว่าเออมาแบบตามล่า Vigilante แบบขรึมๆอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าบทของเขาน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าเขาก็มีความเป็นตำรวจสูงมากมีความที่แบบรักอาชีพเขารักในระบบกฎหมายมากๆนะครับและที่สำคัญก็คือเขาสร้างคอนเซปต์ความสัมพันธ์ระหว่างตัวตำรวจคนนี้ครับกับ Vigilante ได้น่าสนใจมากนะครับเพราะเหมือนกับแข่งขันกันในการที่ใครจะเป็นคนที่รักษาความยุติธรรมได้ดีกว่าอะไรประมาณนี้เลยนะครับส่วนอีกคนนึงนะครับที่ผมตกใจมากนะครับที่บอกว่าอ้าวเขามาเล่นด้วยเหรอก็คือคุณอีจุนฮยอกครับซึ่งแปลกใจเหมือนกันว่าโหเดี๋ยวนะเขามาเล่นบทเป็นรองประธานเป็นคนรวยอีกแล้วแต่ที่สำคัญเป็นคนรวยที่ดูจิตๆเหมือนกันนะเพราะว่าเขาก็จะมีความเล่นใหญ่ๆเว่อร์ๆหน่อยแล้วก็เป็นแฟนคลับของพระเอกด้วยซึ่งก็ไม่แน่ใจด้วยว่า จะมามุกไหนที่แบบจะมาแบบเป็นคนที่ต้องการมาสนับสนุนพระเอกอย่างจริงใจ หรือว่าจะมีการมาหลอกใช้พระเอกด้วย ซึ่งเขาเล่นใหญ่เหมือนเป็น character เหมือนโจ๊กเกอร์เลยประมาณนั้นนะครับ ก็เลยทำให้บอกว่าเฮ้ยตัวละครเรื่องนี้มันดูเบียวๆดีแฮะมันดูแบบเป็นการ์ตูนดีอะไรชอบชอบประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะสรุปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Vigilante นะครับก็จะเป็นซีรีส์แนวแอคชั่นระทึกขวัญนะครับที่จะเล่าถึงตัว พระเอกของเราที่เป็นนักศึกษา มหาวิทยาลัยตำรวจนะครับที่อีกมุมหนึ่งของเขาก็คือเป็นศาลเตี้ยที่คอยจัดการคนร้ายนะครับที่ต้องมาดูเขานะครับในการที่คอยลงโทษเหล่าคนร้ายที่บอกเลยว่าแต่ละคนก็ชั่วช้าจริงๆนะครับและเขาเองต้องมารับมือกับตำรวจสุดโหดจอมพลังนะฮะนักข่าวที่หาผลประโยชน์จากเขานะครับและแฟนคลับผู้ลึกลับนะครับที่ไม่รู้ว่าจะมาไม้ไหนนะครับทำให้เขาเองก็นอกจากต้องรับมือกับคนร้ายแล้วต้องมารับมือกับคนเหล่านี้ด้วยนะครับซึ่งเราก็จะต้องมาลุ้นกันครับว่าตัวพระเอกของเราเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเขายังคงจะรักษาคอนเซปต์รักษาความตั้งใจของเขาในการจัดการคนร้ายได้อยู่หรือเปล่าหรือว่าในที่สุดเขาก็จะกลายเป็นคนร้ายคนหนึ่งไปนั่นเองนะครับและบทสรุปเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับก็มาติดตามรับชมกันได้นะครับกับซีรีส์เรื่อง Vigilante นั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง Vigilante นะครับซีรีส์เรื่องนี้ครับก็ฉายอยู่ช่องทางเดียวก็คือช่องทางของ Disney Plus Hotstar นั่นเองนะครับมาวันพฤหัสวันเดียวทีละสองตอนนะครับอาทิตย์หน้าจบแล้วก็มาติดตามรับชมกันได้นะครับก็วันนี้นะครับก่อนจากกันไปครับก็ขอมีเรื่องมาประชาสัมพันธ์กันสักเล็กน้อยนะครับก็ไปสามารถรับชมกันได้เลยนะครับก็ถือเป็นข่าวดีนะครับที่ตอนนี้นะครับช่อง KSERIES MAN ของเรานะครับก็ได้เปิดระบบ Membership นะครับหรือว่าการสมัครสมาชิกของช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งมีแพ็กเกจอะไรกันบ้างลองไปดูกันเลยนะครับแพ็กเกจแรกนะครับก็คือสนับสนุนค่าขนมนะครับให้ทางช่องนะครับสามสิบห้าบาทต่อเดือนนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็คือเป็นการเพิ่มขวัญและกำลังใจให้ผมในการรีวิวซีรีส์และมาพูดคุยกับทุกท่านนะครับซึ่งตรงนี้นะครับคุณจะได้นะครับเป็นป้ายสนับสนุนข้างชื่อเลยนะครับก็จะเป็นโลโก้ของตัว KSERIES MAN นะครับอยู่ข้างชื่อทุกท่านตอนมาคอมเมนต์หรือมาพูดคุยกันเลยนะครับและก็สีมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามระยะเวลานะครับและที่สำคัญก็คือมีอีโมจิน่ารักน่ารักนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับซีรีส์เกาหลีนะครับที่ทุกท่านอาจจะคุ้นเคยกับโลโก้เหล่านี้อยู่แล้วนะครับสามารถมาแปะในคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือสำหรับสมาชิกระดับค่าขนมนะครับก็คือสามสิบห้าบาทนะครับ ต่อมานะครับกับระดับผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็อันนี้อยู่ที่ แปดสิบ บาทต่อเดือนนะครับอันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับก็จะเป็นการสนับสนุนค่าใช้จ่ายทางช่องด้วยนะครับสิทธิพิเศษที่แถมมาให้เพิ่มนะครับก็คือสามารถขอนะครับซีรีส์ที่คุณอยากให้ผมรีวิวได้หนึ่งเรื่องต่อเดือนนะครับซึ่งปกติทำให้อยู่แล้วก็จริงนะครับแต่ว่ารอบนี้คือสัญญาว่าจะรีวิวจริงๆนะฮะแล้วก็จะแทรกคิวให้ด้วยนะฮะและสุดท้ายนะครับสำหรับระดับ KSERIES Big Fan นะครับหรือผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับตรงนี้ก็คือสามร้อยบาทต่อเดือนนะครับก็อันนี้ก็ผมจะใส่ชื่อของสมาชิกระดับนี้นะครับอยู่ท้ายคลิปทุกอันเลยนะครับถือว่าเป็นผู้มีพระคุณของช่องที่สนับสนุนค่าใช้จ่ายต่างๆเข้ามานะครับซึ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้นะครับต้องเรียนตามตรงนะครับว่านี้ก็คือเป็นเพียงแค่แพ็กเกจที่สามารถสมัครได้ตามความสมัครใจนะครับอันนี้ไม่ได้บังคับแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าผมยังคงจะลงคอนเทนต์ในการรีวิวและพูดคุยซีรีส์เกาหลีนะครับอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมและก็คุณภาพเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าถ้าท่านใด ต้องการที่จะสนับสนุนเป็นพิเศษนะครับ อยากจะส่งกำลังใจให้อยากจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายต่างๆครับ ก็สามารถเลือกแพ็กเกจที่ทุกท่านสะดวกกันได้เลยนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่จะมาเป็นสมาชิกล่วงหน้านะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ KSERIES MAN กันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับ วันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ บาย